กูโผล่กูโผล่กูโผล่ เฮ้ยได้เนี่ย
ดูดูดู
เฮ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจัด
เตรียมลารับแดงมันดิ
ไม่ได้เรื่องไม่มาไม่มา โอ้ยเหี้ยเป็นหลัง
เฮ้ย
ยืนไปมันวาร์ปได้เหี้ย
ยังไงวีล่ามันก็ต้องเดินลายนี้อย่างแน่นอน
มัน ลองต้น ด้วย คิดหรอมันจะเดินใช่มันจะเดินแน่นอน
นี่ใครมาด่ากู
เออโทษที เราว่าได้
กูยังมีก่ออยู่ไม่ต้องห่วง
อุ้ยไม่น่า นะ
กูยังมีก่ออยู่ไม่ต้องห่วง
เออ จัดไปเลย อันตีกูมาพอดีเฮ้ยเหี้ยผลักออกพอดี
เฮ้ยทำไมผลักไปไกลยังวะ โอ้โหกูเป็น
ก็มันยังไม่มีรองเท้าหายเลยเหี้ย เหี้ยแม่งผลักมันเข้ากำแพงเลย
มันทำ มันเป็นแบบนี้แล้วด้วยเหรอเนี่ยไม่
เอาขึ้นเนี่ยตีฟ้าอยู่
ก่ออยู่
เนี่ยแต่ว่าเนี่ย
โอ้ไม่ตาย
ตัวแม่งกลายเป็นตัววิบวับได้เมื่อไหร่วะมาจ้าเนี่ยอู้เชี่ย ผมจะรอดหรอ แม่งกลายเป็นตัววีวับได้แล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยวาร์ปผิด วาร์ปผิดชีวิตเปลี่ยน ความผิดชีวิตเปลี่ยน เอาเหี้ยนี่ด้วย เฮ้ยกำแพงไม่มีจริงเหรอวะ เฮ้ยมีตัว ปีนี้มันตำแหน่งที่อะไรอะ
สวีเปอร์ไง
สลิปเปอร์จัดไป โอ้โหนะ
Ally has been defeated. Flame shall reach my way.
โอ้มันก็ตีป้อมมาสิพี่
Your team has destroyed a tower.
แย่
Enemy onslaught. I should flame.
จะส่องไปสาย
ของเราถูกโจมตี
มีแนะนำตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Ally has been defeated. What flame? What is right? Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. There will be no mercy.
Assisting.
โอ้ยโคตรแม่งเลยไอ้เหี้ย ควย อืม รถไฟที่ชนเนี่ยคือคนที่ใช่แต่คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกชน
Dragon Slayer has evolved. Super ส่งออกไปแล้ว An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยกูไปไกลเกิน เอ้ย
Defeated Your team has destroyed your team has destroyed a tower.
เออ
น้องชายเคยเล่น เองเคยเล่นเครื่องอะไรในงานกาชาดบ้างวะ
Will be
เฮ้ย มันรู้ได้นี่หว่ากู
เรื่องอะไรหรือเปล่า ปลาโป่งนะ
ไอ้ปลาหมึกแม่งปลาหมึกสนุกเว้ยน้องชาย
ลายเกินไปหน่อยวะแค่ปากกระด้า
ไม่ทางปากาด้ามันกระจอกเว้ยถ้าเองไปเล่นปลาหมึกปลาหมึกแม่งหมุนเป็นลูกข่างอะโคตรมัน
ทำไมเราต้องการความมันในการเล่น
มันหนุกจริงๆเกมคือมันหมุนธรรมดาไม่พอใช่ไหมมันหมุนเราด้วยเว้ยมันไม่ได้หมุนแค่เครื่องนะมันหมุนมันมันหมุนที่นั่งเราด้วยอะกลายเป็นแบบ
กูหมุนสองสเก็ต
โคตรมันอะ อ้วกเลยเหรอ
น่ากลัวจัดเลย